มันก็แปลกพิสดารดีตัวเองพูดว่าตัวเองบริจาค วันที่ตัวเองบริจาคก็ได้หน้าไปแล้ว พอเวลามามีปัญหาก็บอกอยากจะได้คืน อะไรวันที่ได้หน้าไปไม่คิดเหรอ ว่าตัวเองก็ได้ไปแล้ว บุญก็ทำไปแล้วอย่างนี้มึงดึงกลับไปจะได้บุญเหรอเนี่ย วันที่บริจาคโฆษณาประชาสัมพันธ์ประโคมข่าวเต็มที่ ถึงเวลาบอกว่าจะเอาคืนนะเอาแล้วที่หน้าที่ได้ไปล่ะ ไม่คิดถึงตรงนั้นบ้างเหรอ ต้องพิจารณาตามความเป็นจริง ต้องอยู่กับปัจจุบัน เวลาให้แล้วให้เลยอย่าไปเอาคืนเขายังไม่ได้ผิด รอเขาผิดก่อน แล้วมันเป็นตามกฎหมายก็คือมูลนิธิมันต้องมีทายาท ที่เป็นมูลนิธิอื่นต่อไปซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าไม่ถ้าคนไม่พอใจเดี๋ยวเขาเปลี่ยนก็ได้เอาก็ให้เขาเปลี่ยนสิมันจะเป็นอะไรไป ก็เขาเปลี่ยนได้ชื่อผู้รับผลประโยชน์ของมูลนิธิวันที่มูลนิธิตั้งอยู่ไม่ได้เขาจะเปลี่ยนวันไหนก็ได้ มันเปลี่ยนวันไหนก็ได้อะ ใช่หรือเปล่า เปลี่ยนอยากเปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนได้อ่ะเขาอยากให้เขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปมูลนิธิสภากาชาดไทยจะเปลี่ยนไปเป็นมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชินีอะไรก็ได้เปลี่ยนได้เท่านั้นแหละ เออเปลี่ยนแล้วก็ควรให้โอกาสเขาไหมล่ะ ไม่ใช่จะไปเอาเงินคืนทั้งที่เขายอมทุกอย่างยอมแก้ไขตัวเองว่าเออ ใครจะไปรู้ว่ามูลนิธิที่เขาตั้งมันจะมาถึงจุดนี้ล่ะมันไม่มีใครหรอกคนคิดมันไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบ อย่างกูสอนธรรมะกูก็ไม่คิดว่ากูจะดังขนาดนี้คุณกันจอมพลังทำเพื่อผลประโยชน์เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังขนาดนี้ แต่มันมาถึงจุดนี้แล้วมันมาถูกเปิดเผยอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยว่าเออเมื่อมูลนิธิก็มูลนิธิมันเดินได้มันจะปิดทำไมล่ะ เงินบริจาคตั้งเยอะตั้งแยะ มูลนิธิมันไม่ได้ปิดกันง่ายๆนะมึงจู่ๆโอ้โหแล้วแบบคนบริจาคสะพัดขนาดนี้มูลนิธิมันจะมาอยู่ไม่ได้ได้ยังไง เออแต่ถ้าเขาทำชั่ว เอาเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เอาเงินบริจาคไปให้คนอื่น เอาเงินบริจาคไปหล่อเลี้ยงการการเขาเรียกอะไรการทำประโยชน์เพื่อใครคนใดคนหนึ่งอย่างไม่ถูกต้อง อ่าอันเนี้ยขอคืนเลย มึงจ่ายค่าผู้บริหารเยอะเกินไปมึงเอาไปทำประโยชน์ผิด มึงเอาไปเอาเงินเป็นนอมินีไปเป็นเอาแล้วเอาบัญชีม้าอะไรไปให้คนอื่นอะไรน่ะ เออถ้าถึงตรงนั้นแล้วศาลตัดสินแล้วเอาเลย จะเอาคืนกูไม่ว่าเลยใครอยากจะไปร้องเรียนเอาคืนก็เอาคืนไปเถอะ มันจะเป็นอะไรล่ะ มันต้องมีวิจารณญาณกันนะกูว่าสังคมเราอ่ะ ไม่ใช่ตัดสินเพียงข่าวออกมาไม่ใช่ตัดสินเพียงกระแสสังคมมันพูดไม่ใช่ตัดสินเพราะว่าคนดังออกมาพูด ไม่ใช่ พูดไปตามความเป็นจริง ถ้าคุณการผิดคุณการก็สมควรแก่การโดนลงโทษโดนลงทัณฑ์ถ้าคุณการไม่ผิดคุณการสมควรแก่การได้รับการยกย่องเยินยอสรรเสริญเพราะคุณการทำเพื่อประโยชน์สังคมเยอะ เขาทำประโยชน์เขาก็ต้องชมเชยถ้าเขาทำผิดก็ต้องโดนตำหนิตีติงโดนด่าว่ากล่าวก็เป็นธรรมดา แต่นี่เขายังไม่ได้ผิดอะไรเลย ไหนล่ะความผิดเขาอะข้อไหนอะพูดมาดิ กูยังไม่เห็นมีความผิดอะไรเลยอะ ตำรวจจับเขาหรือยังมีหมายหรือยังเขากำลังตรวจสอบอยู่ไม่ใช่เหรอ เออก็ให้เขาตรวจสอบก่อน อะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดจะจับติดคุกติดตารางจะด่าทอต่อว่าจะรังเกียจเดียดฉันเขาก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผิดอะไรเลย สังคมชอบตัดสินคนอื่นเพียงแค่ฟังเขาว่า เขาว่า ไหนล่ะความผิด ต้องมีสติการสังคมเราทุกวันนี้เชื่ออะไรกันง่ายเกินไป หูมันเบา เอาหำไปแขวนหูบ้างก็ได้นะ กูว่าบางทีก็หูเบาเกินไปเชื่ออะไรไปหมดข่าวอะไรไปกระแสมาจริงไม่จริงกูไม่รู้กูด่าไว้ก่อนกูเกลียดชังไว้ก่อน กูใส่ไปก่อน อย่างนี้คนใส่ร้ายป้ายสีคนได้คำไม่จริงมึงฟังปุ๊บเฮ้ยดูเหมือนจะมีมูลถ้าไม่มีมูลเขาไม่พูดหรอกมึงไม่มีมูลมันก็พูดกูเคยเจอมาแล้ว ไม่มีอะไรเลยมันเอาไปเต้าข่าวเองพูดเองเออเองกูไม่ได้ทำเลยกูยังเคยโดนมาแล้วเลยแล้วมีพวกปัญญาอ่อนเชื่ออีก กูเจอเรื่องใส่ร้ายป้ายสีมาตลอดทั้งชีวิตกูตั้งแต่กูเป็นคนดังมาทุกวันนี้กูรู้อยู่แก่ใจกูรู้อยู่แก่ตัวเองว่าเวลามันโดนมันรู้สึกยังไง กูเข้าใจเลยเหมือนมีคนบอกด่ากูว่ากูโกงเงินบริจาคไปใช้จนครอบครัวอยู่สุขสบายเนี่ยมึงไม่ได้
ที่นะคะพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็สนิทสนมกันมาตลอดแล้วตัวคุณกันเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสนะคะจนทำให้มาเป็นกันจอมพลังในวันนี้แล้วคุณธรรมนัสเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณกันจอมพลังในการที่เวลาไปขึ้นเวทีกระทรวงเกษตรหรือว่าไปออกงานพรรคกล้าทำต่างๆเนี่ย นะคะก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดแต่ว่าทำไมถึงต้องโกหก พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนคุณกันออกอากาศว่า ไม่สนิทกันหรือจะใช้คำว่าสนิทเท่ากับนักการเมืองคนอื่นๆเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น
ครับเอ่ออย่างในรายการที่ผมออกนะ ผมก็บอกว่าผมสนิทนะครับ แล้วก็คนที่ช่วยสังคมกับผม ผมก็สนิทประมาณนี้ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ตอบนักข่าวว่าผมก็สนิท นะครับ คือวันนี้ ในมุมของผมไม่รู้ว่าคุณไอซ์จะมองเขาว่าสนิทต้องสนิท ประมาณไหน ผมต้องบอกว่าผมต้องสนิทขนาดไหน ก็ผมบอกว่าผมสนิท ผมไม่เคยเนี่ยวันนี้อย่างที่ในรายการใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าผมสนิท ผมก็สนิทกับพี่ๆคนอื่นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างที่พรรคประชาชนใช่ไหมครับ ทางท่านสก นะคุณไอซ์ก็ถามเข้าไปในกลุ่มว่าใครสนิทหรือรู้จักกับกันจอมพลัง ผม ท่านท่านสกก็บอกคุณไอซ์ว่าเขาเขาเอง อย่างเงี้ยตัวเขาเองก็สนิทกับผมเช่นเดียวกันผมถึงบอกนะครับว่าผมก็สนิทกับเขาไม่ใช่ผมไม่สนิทครับแต่สนิทกับทุกคนแบบนี้เช่นเดียวกัน ในส่วนของในมุมของพรรคของการเมืองเนาะ วันนี้ถ้าคุณไอซ์มองว่าการที่ผมช่วยพี่น้องหรือว่าช่วยใครก็แล้วแต่ผมต้องเป็นการช่วยหาเสียงทางการเมืองหรือไปช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างวันเนี้ย อย่างวันนี้นะ อย่างวันนี้นะครับผมก็ช่วยทางพรรคประชาชน ช่วยสกอย่างนี้ก็ถือว่าผมก็ต้องช่วยในเรื่องของการเมืองของเขาเหรอ นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นพี่น้องคนไหนถ้าอยากจะสนิทกับผม อยากจะช่วยเหลือสังคมผมพร้อมสนิทหมดแล้วครับเพราะเป็นการช่วยเหลือประชาชน
ดิฉันก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยมีหลายมูลนิธิที่สนิทกับคุณกันนะคะไปกินดื่มด้วยกันเนี่ยอยู่เหมือนกันแต่ดิฉันตั้งคำถามว่ามีใครที่จะเคยขึ้นเวทีหรือมีใครที่คุณกันเนี่ยจะ support อย่างคุณธรรมนัสไหมเนี่ยดิฉันคิดว่า สิ่งที่คุณกันพูดอ่ะคุณกันอย่าดูถูกประชาชนนะคะ ประชาชนดูออกแล้วสิ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตทั้งหมดเนี่ยคือเงินทั้งหมดที่โอนเข้ามานะคะสนับสนุนคุณกันจอมพลัง สุดท้าย คุณกันจอมพลังกำลังเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อ่า
นะคะในการปฏิบัติการทางการเมืองของพรรคกล้าธรรมหรือเป็นปฏิบัติการของคุณธรรมนัสเองหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าคนที่สนับสนุนคุณกันทั้งหมดนะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังแนวคิดของการเป็นฮีโร่ของคุณกันเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณกันจะเอากระแสที่ขึ้นสูงเอาความนิยมทั้งหมดทั้งมวลที่คุณกันได้รับเนี่ยไปสนับสนุนกลุ่มการเมืองกลุ่มก้อนไหน มันเหมือนกับเขาโอนเงินมาสนับสนุนคุณกันแต่ว่าสุดท้ายปลายทางแล้วมันกลายไปเป็นการสนับสนุนคุณธรรมนัสเพราะคุณกัน คุณกันอย่าพูดเลยค่ะว่าสนับสนิทกับทุกทุกทุกคนหรือว่าทุกๆมูลนิธิหรือนักการเมืองคนอื่นเท่าๆกัน ไปดูความหนักเบานะคะไปดูหน้า Facebook ทุกคนทุกคนรู้หมดค่ะว่ามันมีความพิเศษ ดังนั้น คำถามของดิฉันคือ ทำไมถึงไม่พูดกับประชาชนไม่พูดกับสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมา ทำไมถึงพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นให้รู้สึกว่ามันสนิทเท่าๆกับคนอื่นๆทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะคะ หรือจะให้พูดกันตรงๆเลยก็ได้ว่าทำไมถึงต้องโกหก การสนิทกับคุณธรรมนัสหรือว่าการสนิทสนมมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์กับคุณกันจอมพลังแล้วหรอในวันนี้
ครับ
เท่านั้นเองค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมก็พูดอยู่นะว่าผมสนิท ครับคือวันเนี้ย ผมผมมั่นใจนะผมสนิทแต่ผมไม่ได้ไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง ให้